สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์ที่ 30 ตุลาคมแล้วนะครับ ก็จะสิ้นเดือนตุลาแล้วนะ แป๊บเดียวเองนะครับ แป๊บๆก็เดือนหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะปีใหม่อยู่อีกแล้วนะ แป๊บๆเวลามันผ่านไปรวดเร็วนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อากาศช่วงนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีพายุเข้าอีกแล้วนะฮะ มีฝนตกบ้างนะครับ ก็สลับกับอากาศหนาวนะครับ ตอนนี้ก็หนาวก็หนาวเนาะ <laughs> หนาวนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ก็เป็นอากาศที่ดีพอสมควร แต่ว่ายังช่วงนี้ก็ยังมีฝุ่นเยอะอยู่ ก็ระมัดระวังเรื่องของฝุ่นด้วยนะครับ ก็ใส่แมสนะครับ ก็ป้องกันทั้งโควิด แล้วก็ป้องกันทั้งฝุ่นนะครับ วันนี้ครับผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ โปรตีนหรือเนื้อสัตว์นั่นเองนะครับ 3 ข้อควรรู้นะครับ ก่อนที่ท่านจะทานเนื้อสัตว์นะครับ เพราะว่าผมบอกเลยว่าโปรตีนเนี่ยถือว่าเป็นสารอาหารหลักที่สำคัญมากๆนะครับ โปรตีนสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็ร่างกายเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับ และถ้าขาดไปเนี่ยมันจะเกิดสิ่งต่างๆที่แบบแย่มากๆ เยอะมากๆ เช่นฮอร์โมนผิดปกตินะครับ ร่างกายไม่เจริญเติบโตนะครับ บางคนเนี่ย ลดน้ำหนักเนี่ยแต่ขาดโปรตีนเนี่ยทำให้ยิ่งอ้วนมากขึ้น ยิ่งมีห่วงยางรอบเอวมากขึ้นครับ วันนี้ก็เลยจะมาบอก 3 อย่างนะครับที่ควรจะรู้ข้อแรกนะครับ ข้อแรกเลยคือปริมาณโปรตีนที่เราเหมาะสมกับเราต่อวันนะครับ ปริมาณที่เหมาะสมต่อวันคือเท่าไหร่ ให้คิดง่ายๆครับ เอาน้ำหนักของท่านนะครับ คูณ1ถึง 1.5 สำหรับโปรตีนสำหรับคนที่ต้องการสุขภาพที่ดีนะ ถ้าจะเล่นกล้ามนี่ต้องคูณ 1.5 ถึง 2 กรัม per กิโลนะครับ ก็ไปคูณ1ถึง 1.5 นะครับ ถ้านั้นหนักประมาณ 60 หนักประมาณ 60 นะ ก็คูณ1นะครับ ก็ประมาณ 60 กรัมต่อวันนะครับ ประมาณ 60 กรัมต่อวัน นี่เป็นขั้นต่ำเลยนะ อาจจะ 70-80 ได้ เกินนิดหน่อยไม่เป็นไร อย่าไปซีเรียส คราวนี้จะดูยังไงว่า 60 กรัมต่อวัน มีวิธีการดูง่ายๆครับ ให้เทียบเนื้อสัตว์ 1 ฝ่ามือ 1 ฝ่ามือผมนะ แล้วก็หนาเท่าฝ่ามือนี่แหละ หนาเท่านิ้วก้อยเรานี่แหละ เนี่ยนะ 1 ฝ่ามือเนี่ย ก็ 1 ฝ่ามือของท่านนะครับ มือมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก นิดๆหน่อยๆนะครับ จะได้โปรตีน 20 กรัม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าท่านคูณแล้วได้โปรตีน 60 กรัมต่อวัน ก็ทาน 3 มื้อ มื้อหนึ่งก็ควรจะมีเนื้อสัตว์ประมาณ 1 ฝ่ามือ นั่นเองครับ นี่ก็คือเทคนิคง่ายๆ เนื้อสัตว์ที่แนะนำปลานะครับ ยืนพื้นมาอันดับต้นๆเลยนะครับ ได้ประโยชน์เยอะแยะเลยนะ อาหารทะเลได้นะครับ กุ้ง ปลาหมึกได้ ไม่ต้องกลัวคอเลสเตอรอลเล็กน้อยนะครับ อาจจะเสริมไข่ เสริมอะไรก็ว่าไปนะครับ ต่อมาเป็นพวกเนื้อไก่ ไม่เอาหนังอย่างนี้ดีนะครับ เอาหนังก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เนื้อหมูก็พอได้นะครับ แต่ว่าอย่าไปกินเยอะจนเกินไป เนื้อวัวอาจจะลดลงนิดนึง เพราะว่าค่อนข้างที่จะหนักท้องแล้วก็ย่อยยากนะครับ อันนี้ก็คือหลักการง่ายๆสำหรับคำนวณปริมาณโปรตีนนั่นเองครับอันต่อมาที่ควรจะรู้เกี่ยวกับโปรตีนนะครับ นั่นก็คือ ถ้าเราขาดโปรตีนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับการขาดโปรตีนเนี่ยสิ่งที่จะทำให้ มีปัญหาก็คือเรื่องของฮอร์โมนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรทานโปรตีนน้อยจนเกินไปนะครับบางคนอยากจะลดน้ำหนักแล้ว ลดไปทุกอย่างเลยโปรตีนก็ลดซึ่งเราต้องยืนพื้นโปรตีนนะครับตามจำนวนกรัมที่ผมบอกรวมทั้งกับไขมันนะครับวันหลังจะมาสอนเรื่องไขมัน เราไปลดที่คาร์โบไฮเดรตนะครับเราไปลดปริมาณที่คาร์โบไฮเดรตนะครับก็จะดีที่สุดอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆสำหรับการคุมน้ำหนักการลดความอ้วนนั่นเองนะครับอันนี้ก็ เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็ข้อที่3เนี่ยข้อที่3เกี่ยวกับโปรตีนนะครับโปรตีนนั้นควรจะเลือกทานให้ถูกต้องให้เหมาะสมนะครับโปรตีนเนี่ย ที่ดีนะ ควรจะอยู่ในเนื้อสัตว์นะครับที่เหมาะสมเช่นถ้าให้ผมแนะนำนะครับก็แนะนำจะเป็นพวกเนื้อปลามากกว่าอย่างอื่นเลยจะเป็นปลาทะเลลึกหรือเป็นปลาทะเลน้ำตื้น <laughs> ก็ไม่ว่านะฮะจะเป็นปลาน้ำจืดก็ได้แต่ว่าถ้าได้เป็นปลาทะเลลึกจำพวกปลาแซลมอนปลาทูก็ได้นะครับปลาทูน่าก็โอเคแบบนี้เนี่ยจะได้ทั้งโปรตีนที่ดีแล้วก็จะได้ทั้ง ไขมันที่ดีนะครับเป็นพวกโอเมก้า3นะครับพวก DHA พวกอะไรอย่างเงี้ยทำให้สมองเรา แจ่มใสทำให้ฮอร์โมนเราแบบดีนะครับยิ่งเป็นเด็กยิ่งแบบโหเซลล์สมองเจริญเติบโตดีเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรตีนสำคัญมากๆอย่าไปลดโปรตีนนะครับส่วนโปรตีนที่ไม่เป็นเนื้อสัตว์ล่ะมีไหมก็มีพวกในถั่วก็โอเคนะครับถั่วต่างๆแต่ไม่แนะนำให้เป็นแบบถั่วที่ใส่เกลือเยอะๆมันจะเค็มมากไปนะครับก็เป็นถั่วอบที่ไม่ผสมเกลือแล้วกันอันนี้แบบเทคนิคง่ายๆนะครับอันนี้ก็เป็น3ข้อหลักๆควรรู้นะครับ ก่อนที่เราจะไปทานโปรตีนหรือทานเนื้อสัตว์นะครับจะทำให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกคนนะครับก็ขอให้ทุกท่านทานโปรตีนอย่างสุขภาพดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย